ขยับไปดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ขอนแก่นฮะตำรวจครับตำรวจนี่ก็ต้องชื่นชมท่านนะฮะตำรวจวางแผนการในการล่อซื้อยาเสพติดก็คือยาไอซ์แล้วสุดท้ายมีการขยายผลนะฮะจาก1ไป2จาก0ไป1จาก1ไป2ไป2ไป3แล้วสุดท้ายไปจับ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ของมหาวิทยาลัยชื่อดังนะฮะ มีส่วนในขบวนการค้ายาไอซ์ขบวนการนี้ด้วยนะฮะไปจับมาเรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะ นี่คือเจ้าหน้าที่ปส.นะครับของสภ.เมืองขอนแก่นนำกำลังวางแผนล่อซื้อยาเสพติดตรงหอพักแห่งหนึ่งในพื้นที่ของอำเภอเมืองขอนแก่นนะฮะหลังจากนั้นไปจับผู้ต้องหา2รายด้วยกัน2รายนี้มีนายราชอายุ27ฮะกับเออายุ39ซึ่ง คุณผู้ชมฮะ เอเนี่ยมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์มหาวิทยาลัยชื่อดังในขอนแก่น ไม่บอกชื่อแล้วกันแต่มอดังในขอนแก่นนะฮะ จากการตรวจค้นจับกุมยาเสพติดเป็นยาไอซ์ในห้องพักของนายราชนะครับและก็มีการซุกซ่อนในกล่องน้ำหอมเอายาไอซ์ไปซุกซ่อนในกล่องน้ำหอมอ่ะ แล้วก็ในกล่องทิชชู่เปียกรวมแล้ว21ชิ้นด้วยกันนะฮะน้ำหนัก 34.65 กรัม นี่นะครับโดยในชั้นจับกุมเนี่ยผู้ต้องหาก็คือในเอนะฮะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มอดังให้การปฏิเสธว่ายาไอซ์ที่เจอที่บ้านในราชไม่ใช่ของตัวเองนี่แต่จับทั้งคู่นะฮะ แต่สุดท้ายตำรวจแจ้งข้อหาแล้วก็แจ้งสิทธิ์ในการควบคุมตัวมาที่สภ.เมืองขอนแก่นในการสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการนำกำลังไปตรวจค้นภายในรถของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คนดังกล่าวก็ ไปหาของกลางเพิ่มนะครับแต่สุดท้ายตัวในเอเนี่ยนะฮะด็อกเตอร์คนนี้นะครับยอมรับสารภาพแล้วก็ยินยอมให้ตำรวจไปตรวจค้นภายในบ้านพักที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นก็เจอไอซ์เพิ่มอีกนะครับอีก 1.15 กรัมรวมของกลางยาไอซ์ทั้งหมดก็คือประมาณ 35 เกือบ 36 กรัมมือถืออีก2เครื่องนะครับซึ่งไอ้2เครื่องนี้ใช้ติดต่อในการซื้อขายยาเสพติดผ่านแอปพลิเคชัน LINE แล้วก็ Twitter หรือว่า X ในปัจจุบันนี้นะครับสุดท้ายตำรวจก็คุมตัวทั้งสองคนนี้นายราชกับเอที่เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ไปตรวจฉี่นะฮะก็พบว่าเจอแค่ตัวในราชนะครับที่ฉี่ม่วงนะฮะผลเป็นบวกนะครับทีนี้ผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นนะครับพันตำรวจเอกยศวัฒน์แก้วสืบธัญนิตท่านบอกว่าก็สืบเนื่องจากการที่จับกุมไอ้พวกเสพยาในพื้นที่นะฮะ สุดท้ายก็ขยายผลนะครับ หาช่องทางการซื้อขายลัดเลาะเรื่อยมาตำรวจเลยวางแผนล่อซื้อแล้วก็นำมาซึ่งการจับกุมนายราชกับนายเอที่เป็นถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มอดังในขอนแก่นนั่นเอง นี่นะครับคุณผู้ชมฮะโดยตัวในเอเนี่ยเห็นบอกว่า ระหว่างการจับกุมเนี่ย ตัวนายเอ๋มีการโทรศัพท์ติดต่อมาหานายราชนะฮะเพื่อขอรับยาไอซ์ไปส่งให้กับลูกค้าต่ออีกทอดหนึ่งเนี่ยสุดท้ายเจ้าหน้าที่มีหลักฐานหมดเลยนะครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาทั้งคู่แล้วนะฮะเดี๋ยวสอบปากคำเพิ่มเติมอาจจะมีการขยายผลเพิ่มเติมอีกนะฮะ โอ้โหเนี่ย นี่คือตำแหน่งทางวิชาการนี่คือสูงมากแล้วนะครับ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แล้วนะฮะ แล้วเป็นถึงอาจารย์ในมหาวิทยาลัยดังขอนแก่น มีหน้าที่เป็นคนที่ สอนคนน่ะสอนคนรุ่นหลังรุ่นใหม่ๆเนี่ยให้ก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของชาติแต่ปรากฏตัวเองนะฮะขายยาไอเฉยเลย โอ้เหลือเกินนะฮะเขาเรียกเหลือจะบรรยาย